แต่กระจายบ่ต้อง
ครับผมวันนี้เราก็ได้มาที่อำเภอโพชัยนะครับ ท่านลูกค้าเราก็ได้เรียกเรามา สำรวจตาน้ำนะครับ ก็ได้มาสำรวจหาตาน้ำให้ทางลูกค้าเรานะครับ นี่ครับ ท่านก็ไว้วางใจเราครับ เรียกใช้ทีมงานเราก็ ตอนนี้ก็กำลังมาหาตาน้ำลงพื้นที่สำรวจหน้างานครับ ประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็วันที่ 2 มกราคม 2566 นะครับ ขึ้นปีใหม่แล้วครับ สวัสดีปีใหม่ FC ทุกๆท่านนะครับ ก็เริ่มจะลงงานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง นี่ครับลูกค้าก็ ดูกราฟน้ำดูอะไรนะครับ ชั้นน้ำที่เราสำรวจให้ดูนะครับ อธิบายให้ลูกค้าท่านฟังครับ ว่ายังไง ลูกค้าก็ศึกษาครับอยากรู้ว่ายังไงครับ เราก็อธิบายให้ท่านฟังได้นะครับ เลือกได้นะครับเราต้องดูทั้งทั่วพื้นที่ที่ตั้งของพื้นที่เนี่ยแล้วก็เลือกเอาตาน้ำที่เหมาะสมที่ใหญ่นะครับ เราจะไม่ให้พลาดเลยนะพลาดน้อยที่สุดครับ ความเสี่ยง ตาน้ำเราต้องเลือกตาที่ดีที่สุด แล้วก็วัดให้ลูกค้าดูหลายๆจุดนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าเลือกเอาครับ
สำรวจเบิ่งก่อนจ้ะถ้าเกิดว่าทางนี้งามกว่าทางนี้น้ำมันหลายกว่าทางนี้ ถ้าอยากได้น้ำ เกิดว่า
เราจะไม่สำรวจจุดเดียวนะครับ เราจะสำรวจทั่วแปลงแล้วก็ให้ลูกค้าท่านเลือกเอานะครับว่าจะ
ทางงามกว่าทางนี้ เสียดาย บ่มันสิบ่กีดขวางหรอกเพราะว่า
เอาจุดไหนแล้วก็จะเหมาะสมจุดไหนครับ
เราตั้งต่ำๆแล้ว
ก็
วางกัน
แล้วทีนี้เราก็จะมาทำการขุดเจาะ
ท่วม
อีกทีหนึ่งนะครับผม
ขาเรานี่บ่สเปกมันแล้ว
ก็ประมาณนี้ครับ
แต่ว่า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ